เอ่อคนที่ผิว sensitive นะคะ อาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะระคายเคืองได้นะ ถ้าเป็นงานผ้าแก้วเนี่ยเอ่อตัวผ้าแก้วเนี่ยเราจะมีการกุ้นอย่างดีนะคะ เป็นงานกุ้นอย่างดีแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีโอกาสที่ตัวเนื้อผ้าแก้วเนี่ยอาจจะหลุดออกมาจากเอ่อตัวตัวการเย็บบ้างนะคะทำให้โดนผิว พอเป็นคนที่ผิว sensitive มากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะระคายเคืองฉะนั้นรุ่นนี้นะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายคนที่รู้สึกว่า โดนผ้าแก้วแล้วจะมีโอกาสคันนะคะ ดาไม่แนะนำนะคะ ดาไม่แนะนำนะ แต่ถ้าคนที่ใส่ผ้าไหมแก้วได้อยู่แล้ว หรือใส่ผ้าไหมที่แบบว่าเป็นเนื้อที่หยาบๆได้อยู่แล้ว อันเนี้ยได้เลยนะคะ รุ่นนี้มีสอง สี่ หกนะคะ มีหกสีนะคะ มีหกสีนะลูกค้านะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานเอ่อคอติดนะคะ แล้วก็แขนตุ๊กตานะคะ คอติดแล้วก็แขนตุ๊กตาเป็นงานผ้าแก้วปักลายนะคะลายที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นงานปักแบบนี้ รหัสที่ห้าค่ะ จอจานขอไข่ห้า ผ้าแก้วปักลายคอติดแขนตุ๊กตา นะคะผ้าแก้วนะคะเป็นงานผ้าแก้วนะรุ่นนี้นะคะ สีนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะคะเพราะว่าใส่ง่ายมากๆเลยนะคะสีนี้คือสีครีมนะคะครีมเบจนะคะสีครีมเบจนะหรือว่าที่ร้านเราจะเรียกสีครีมโอวัลตินนะคะอาจจะเรียกต่างกันนะคะก็คือสีครีมออกเป็นครีมเนื้อๆหน่อยนะคะเป็นงานปักรุ่นนี้จอจานขอไข่ห้านะคะผ้าแก้วปักลายแขนตุ๊กตานะคะรุ่นนี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพอ นะคะ อย่าลืมนะคนที่ผิว sensitive นะคะอาจจะไม่เหมาะรุ่นนี้นะคะถ้าเป็นคนผิว sensitive อย่าเอาไปนะเพราะว่าได้แบบเป็นห่วงได้อยากให้แบบลูกค้าใส่แล้วรู้สึกว่าโอเคอยากใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนที่ใส่ผ้าแก้วได้อยู่แล้วยินดีเลยค่ะนะคะสีครีมนะคะสีครีมเบจนะคะ รหัสจอจานขอไข่ห้านะคะ สีเหลืองค่ะตอนนี้มีถึงไซส์สี่สิบหกนะคะสามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่และสี่หกอันนี้คือสีเหลืองทองนะคะสีเหลืองทองนะคะสีเหลืองทองเป็นงานปักเหมือนกันนะคะเป็นงานปักเหมือนกันนะคะ เยอะมีเยอะนะคะรุ่นนี้มีเยอะนะคะ เลยนะคะแล้วก็สีขาวขาวจะมีสองโทนค่ะลูกค้าก็คือขาวออฟนะคะขาวไม่สว่างมากแล้วก็ขาวสว่างเลยนะคะต่างกันนะสีขาวต่างกันนะคะ สีสีต่างกันแล้วก็ลายปักต่างกันด้วยนะคะอันนี้คือสีขาว off นะคะจะเป็นขาวออกครีมครีมนะคะขาว off-white นะคะ แล้วก็สีขาวเลยคือสีขาวสว่างเลยนะคะตัวปักก็จะเป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะรหัสจอจานขอไข่ห้าค่ะ ทรงเสื้อนะคะที่ที่ดาโชว์เนี่ยเดี๋ยวดาจะใส่ให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปลงให้ดูนะคะผ่านหน้า Facebook นะคะ สีใหม่คือสีฟ้า นะคะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าอมออกเทาๆนิดนึงนะลูกค้านะแล้วก็ตัวปักจะออกแบบ น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินม่วงไหม ประมาณนี้ ปักของสีฟ้า ปักของตัวสี อันนี้คือสีฟ้านะคะ สีฟ้าสวยนะสีฟ้าไม่ค่อยได้ทำมานะคะรอบนี้ทำมาด้วยนะคะจอจานขอไข่ห้าค่ะเป็นงานผ้าแก้วปักลายคอติดแขนตุ๊กตานะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะคือสีปูนแดงนะคะหรือว่าสีอิฐนะคะสีปูนแดงนะคะสีปูนแดงนะคะ สีปูนแดงนะคะงานปักก็จะเป็นลายนี้เลย มีหลายสีนะคะมีทั้งหมดหกสีนะคะลูกค้านะรหัสจอจานขอไข่ห้านะคะจอจานขอไข่ห้านะคะ ข้ามรุ่นนี้แล้วนะคะมีสามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่และสี่สิบหกนะจ๊ะ